สวัสดีครับท่านผู้ฟังนับจากนี้ไปหลวงปู่ฤาษีลินดำแห่งวัดท่าสูงจะได้เมตตาเล่าเรื่องหลวงปู่ไปเดินทุดงที่อำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรประสบการณ์ขณะที่หลวงปู่ทำการเดินทุดงอยู่นั้นเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างน่าสนใจมากขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้เลยณนะบัดนี้ ส,สำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่7พฤษภาคม2533รงกับขึ้น14ข้ามเดือน6วันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้จะเป็นวันวีสาขาบูชาความจริงภารกิจของวันนี้ก็คือป่วยอาการป่วยมันป่วยมาก มันอืึ้นมาถึงอกก็เป็นเรื่องของการป่วยช่างมันเมื่อวานนี้พูดเรื่องผีผีท่านขุนก็ลืมบอกไปว่าสำหรับสัตวบาลคือนักเรียนหญิงของโรงเรียนสุธรรมวิทยาที่เป็นนักเรียนประจำที่เป็นสัตวบาลที่เรียนจากแพทย์ก็มีสองคนคือหนึ่งบุญตาและสอง กุ๊กกิกไอ้กุ๊กกิกนี่ชื่อจริงๆอะไรกระเสมสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอดูตารางก่อนชื่อจริงๆมันจะเรียกกันเรียกแต่ว่ากุ๊กกกุ๊กกิก,ก,ก,กจิตกระเสมคือจิตกระเสมกับบุญตาทั้งสองคนนี้ศัตวแพทย์ที่มาบวชอยู่ที่วัดสอนให้รู้จักการรักษาสุนัข เพราะว่าสุนัขที่นี่มีเกินร้อยตัวเฉพาะในวงขอบของรัว้วของที่พุติข้างนอกต่างหากข้าหาสุนัขจริงๆเฉพาะข้าสารข้าหักเดือนละหลายก็สอบเรื่องนี้ก็ผ่านไปสำหรับวันนี้บรรดาท่านทั้งหลายตอนเช้าหลังจากฉันพระตาหาเสร็จ ก็ไปชั้นล่างไปที่กุฏิชายน้ําเป็นที่ทํางานพักอยู่บาทพอเช้าแปดโมงครึ่งก็ไปดูดวงชิดทํางานที่สลาสิบสองไร่ที่นั่นกําลังปูปูพื้นกับเบื้องเคลือบแล้วก็จะทำเคาน์เตอร์ต่างๆทําที่ขายอาหารรับทานรับรับทานอาหารกัน <c oughs> กรว้ความว่าภารกิจตอนเช้าเสร็จไป ตอนหนึ่งที่สิบสองไร่ได้ยินเสียงบีพาดบรรเลงก็คิดในใจว่าเสียงบีพาดมาจากไหนพระก็บอกว่าวันพวกนี้เป็นวันวิสาขบาูชาและเป็นวันสะดอะเคราะห์บรรดาคณะดนตรีของโรงเรียนสุธรรมญาณวิทยามาซ้อมกันทิศลาสองไร่เพื่อทำที่นั่นหลังจากนั้นก็กลับพอก,กลับมาถึงที่พัก ตอนเช้ามันก็ดีเพราะตอนก่อนเพลงตอนก่อนเพลงน่ะมันดีพอฉันข้าวเป็นเสร็จอาการง่วงลมเกิดขึ้นเจ้าโรคเกา์นี่มันทําลายปริษาทหน้าดูบรรดาทานพุทธบริษัทใครที่เคยเป็นคงไม่ทราบอาตมาไม่เคยเป็นมาก่อนเขาบอกเป็นโรคเกา์ก็แค่นั้นแหละแต่รู้สึกว่าโรคเกา์นี่เป็นโร,โรคที่มีความร้ายแรงมาก ทำลายระบบภาษาต,ต่างๆทั้งหมดในเมื่อโรคเก้ามารบก,กวนมานอนในที่สงัดก็หวนคิดถึงความหลังในสมัยมาบวชเข้าพรรษาที่หนึ่งผ่านไปกำลังจะเข้าพรรษาที่สองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวันนี้วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกใกล้จะวิสาขาบูชา วันนี้ยังอยู่ที่ป่าศรีประจัน์อำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีกก <c oughs> ำลังฝึกทุวิธีการทุดดงแบบออกฤิการฝึกทุดดงเวลานั่นก็แบกบเอาตำราเขานักทำโทรไปด้วยทั้งหมดนักทำโทรมีหนังสืออะไรบ้างแบกบไปด้วยถ้าจะถามว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติท้าไปต้องแบกหนังสือไป ก็ต้องขอตอบว่าปริยัติกับปฏิบัติปัญหากันไม่ได้ถ้าใช้ปริยัติอย่างเดียวไม่ใช้ปฏิบัติควบคุมอย่างนี้จะพบกับความเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มร้อยเปอร์เซนต์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการอ่านหนังสือและใชาอารมณ์คิดอารมณ์คิดที่คิดจะคิดด้วยอารมณ์หยาบอารมณ์ที่เต็มไปด้วยนิวรณ์ห้าประการ ขาดสติสมัชัญญะขาดตัวปัญญาจะงน้นความเข้าใจของนักปริยัติโดยตรงไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงในพระพุทธศาสนาเจ้านั้นเมื่อจะปฏิบัติก็ต้องมีปริยัติด้วยเรียนนักธรรมทีจบไปแล้วที่นั่นเขาไม่มีไม่มีการสอนบาลีกันเป็นบรรหน,นกที่วัดบานงโคจะเรียนจริงๆเรียนที่วัดบรนแพน เป็นวัดเจ้าวน้าตำบลก็แบบตำราวิชานักทำโทรไปหมดท่องแบบคล่องเพราะเงียบสงัดไม่มีใครกวนอ่านหนังสือเข้าใจเวลาอ่านหนังสือไม่เข้าใจตอนไหนก็ขีดเส้นใต้ไว้เวลาอ่านอ่านชา้าช้าตั้งใจอ่านคราวละสี่ใบอ่านไปจบสีบ่ใบเวลาอ่านตั้งใจจำทุกตัวอักษร ทบถ้อยคาแล้วก็วางังสือน,นิดหนึ่งนึกทบทวนดูจําได้ดีอย่างหรือสงสัยได้อย่างถ้ายังก็ดูใหม่เป็นวาระที่สองดูช้าๆดูเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองเริ่มสงสัยแล้วก็ดูเที่ยวที่สามแล้วแก้สงสัยไปนในตัวเสร็จถ้าข้อไหนแก้สงสัยไม่ได้ข้อนั้นขีดไว้ เอาไว้ถามบรรดาครูบาอาจารย์ที่ท่านจะมาสอนในเวลากลางคืนถ้าดีไม่ดีท่านก็มาสอนในเวลากลางวันถ้าถามว่าครูบาอาจารย์มาจากไหนก็ต้องตอบว่าไม่ทราบครูบาอาจารย์ที่มาสอนบางทีก็เป็นครวัตเป็นผู้ชายก็มีเป็นผู้หญิงก็มีคนคนแกก็มีเป็นคนหนุ่มคนสาวก็มีเป็นพระก็มี ถ้าจะมาตามความจำเป็นก้าเป็นว่าขณะวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นวันนี้กำลังเงียบสงัดเวลาประมาณหกโมงเย็นนี่ก็หกโมงเย็นครึ่งแนะที่บันทึกนี้ก็นึกถึงความหลังขึ้นมาว่าวันนั้นเราอยู่ในป่าสีประจันด้านทิศตะวนออก เรากำลังนั่งอ่านหนังสือและขีดเส้นใต้ตัวที่ไม่เข้าใจทั้งสององค์ก็ทำเช่นเดียวกันเพราะเรียนมาด้วยกันทำด้วยกันปฏิบัติด้วยกันเมื่อขีดเส้นใต้เสร็จรู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันเหนื่อยบางจุดก็คิดไม่ออกก็เริ่มเจริญกรรมฐานทำกรรมฐานพอจิตสบายพอมีรมเป็นสุข กรรมาฐานจริงๆนะไม่ได้คิดหวังจะฌานจะต้องการฌานสมาบัติต้องการอะไรไม่มีมีความต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขถ้าขณะใดจิตเป็นสุขถือว่าเราถึงกรรมาฐานกองนั้นถ้าขณะทำไปจิตยังไม่เป็นสุขถือว่าใช้ไม่ได้ถ้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านแต่ว่าทำไปทำไปเมื่อจิตถึงที่สุดข,ของอารมณ์ คำว่าที่สุดของอารมณ์ก็มาถึงอารมณ์ที่อย่าพึงได้จะถามว่าฌานชั้นไหนนะไม่ได้มันได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นอย่างนักเรียนป .1 ก็เก่งที่สุดของป .1 น,นักเรียนป .2 ก็เก่งที่สุดของป .2 เอาเก่งที่สุดก็เลยกันคืออารมณ์ถึงที่สุดเมื่ออารมณ์ถึงที่สุดแล้วตำราเดิมก็เกิดมาคือตำราตุ่มน้ำ หวังว่าท่านผู้อ่านที่เลือกว่าฟังมาจากตอนต้นของจำตำราตุ่มน้ำได้เมื่อจิตถึงที่สุดตำราตุ่มน้ำก็ปรากฏขึ้นนั่นคือมันก็ไปตามจุดที่ต้องการของมันมันไปของมันเองไม่มีการบังคับมันจะนึกว่าจยาไปมันก็ไปไปในสถานที่ต่างๆก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะไปก็ไปสวรรค์กันบ้าง ไปพม,ม่าโลกกันบ้างไปนรกบ้างไปแดนเปรตบ้างไปแดนอสุรกายบ้างไปดินแดนมนุษย์บ้างตามเรื่องทำราวถ้าไปถึงในสถานที่นั้นก็พบใครคนใดคนหนึ่งและหลายๆคนก็ถามชื่อเขาว่าก่อนที่ท่านจะตายนะท่านอยู่ที่ไหนท่านชื่ออะไรนามสกุลว่าอย่างไงมีลูกเต่ามีสามีมภริพญ,ญาชื่ออะไรทําไมขึ้นมาอยู่ที่นี่ ทำอะไรไว้จึงตกมรกทำอะไรไว้จึงขึ้นสวรรค์ทำอะไรได้ไว้จึงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมอย่างนี้เป็นต้นถ้าท่านมกฟังอย่างนี้จะหาโอ,อติริมนุสธรรมมาก็ยังไม่ได้นะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในฐานะที่พวกเราห่มผ้ากาสาวพัดด้วยกันก็พยายามทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน พอไปในแดนต่างๆเสร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราเล่อแหลมจะในจากในเนื่องจากความตายมากเพราะอะไรเราอยู่ในป่าตามลำพัง <c oughs> ถึงแม้ว่าจะอยู่สามองก็เหมือนอยู่องคเดียวความกลัวก็คือหนึ่งกลัวเสือจะกินแต่ยงอยากินลิ้นอยาก,กัดไม่กลัวเพราะยุงไม่กินลิ้นไม่กัด ในการที่สองอาจจะงูกัดตายในการที่สามอาจจะป่วยตายในการที่สี่แต่ความอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเทวดาไม่เลี้ยงนางฟ้าไม่เลี้ยงก็อดข้าวตายแต่กําลังใจก็มีว่าถ้ามันจะตายก็าตายเถอะเราจะตายด้วยกําลังของปีติในธรรมะในพระพุทธเจ้า ขณะเมื่อตัดสินใจอย่างนี้คี่เวลาที่ตัดสินใจเวลานั้นนั่งอยู่ที่ชั้นดาวดึงอยู่ที่มุมหนึ่งขอจุฬามณีเจดีสถาน <c oughs> <c oughs> เห็นพระกับเทวดาท่านมามาก <c oughs> ก็นึกในใจว่าก่อนจะเกิดเรามาจากไหนแต่ความจริงถ้าใช้จุตูปป,ปาตยานก็ทราบแต่ก็มันก็ไม่แนะ่อาจจะเป็นอุป,ปาทาน นึกในใจว่ามีพระองค์ไหนบ้างที่ท่านจะเมตตาบอกเราว่าก่อนที่เราเกิดมาจากไหนพอนึกเพียงเท่านี้ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเข้ามาใกล้แต่พระองค์นี้บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านเป็นพระที่ต้องเคารพอย่างสูงนั่นคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> แต่ก็บอกว่าสัมภเกสี ก่อนที่เธอจะไปเกิดเป็นคนเธอไปจากพรมชั้นที่สี่เวลานั้นหลายชาติมาแล้วเธอปรารถนาพุทธภ,ภูมิ <c oughs> เวลานี้เธอก็ตั้งใจปรารถนาพุทธภูมิตามที่หลวงพ่อปานสอนอันนี้ถูกต้องแต่ว่าการเป็นพุทธภ,ภูมิของเธอนะ่ะไม่ตลอดรถฟังเพียงเข้าได้ถึงเก้าสิบเก้าเปอรเซนเธอก็ต้องลาพุทธภูมิ ก็าถามท่านว่าจะลาชาติไหนแมชาติไหนจะได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เธก็บอกว่าชาตินี้แหละมันเป็นชาติสุดท้ายเธอเอาท่าเธอเอาจริงๆก็จบกันชาตินี้พุทธภูมิแต่ความจริงที่เธอก็ทําจริงมาทุกอย่างเอาจริงทุกอย่างทาชนิดที่เรียกว่าคนอื่นเขาไม่ควรจะทากันไม่ใช่ไม่มีคนทําอย่างนี้พระที่ทาอย่างนี้มีคนที่ทอย่างนี้มีแต่ว่ามีจํานวนน้อย เธอมาจากพรมชั้นที่สี่เวลาตายแล้วต้องกลับขึ้นไปสูงกว่านั้นความรู้สึกในเวลานั้นก็คิดว่าคงจะเป็นพรมชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าพราะว่าตามเรื่องทำรราพอคิดอย่างนั้นท่านก็บ,บอกว่าไม่ถกไม่ต้องไม่ใช่ดินแดงของพรมแต่ว่าเธอต้องรับภาระก่อนอย่าตายเธอต้องรับภาระพุทธภูมิก่อน ในเมื่อเธอลาจากพุทธภูมิแล้วเธอต้องทํางานพุทธภูมิจนกว่าจะสิ้นลมปราณก็เลยถามได้บอกว่าการสิ้นลมปราณน้่อะไรกันแน่อายุเท่าไรท่านก็เลยบอกว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรมกรรมนะั้นมันมีสามอย่างหนึ่งกุศลกรรมกรรมที่เป็นบุญคือความดี ความดีส่งผลให้ให้อยู่อายุเทไรก็อ,อยู่ตอนเท่านั้นแล้วกรรมที่เป็นอุศสคือผลของความชั่วมันจะมาฤดรอนอย่างใรก็เป็นให้เป็นกรรมมันจะมาฤดรอนเมื่อไรก็ต้องอยู่ได้แค่นั้นแต่ว่าอีกกร,รมหนึ่งที่กำหนดไม่ได้คือกรรมความดีที่ทำไว้แล้วก็งานนั้นยังไม่เสร็จตามคำสั่ง ถ้างานนั้นยังไม่เสร็จตามคําสั่งเพียงใดเธอก็อยังตายไม่ได้ก็ถามว่าใครจะเป็นคนสั่งท่านก็ตอบว่าวันนั้นจะรู้เองถามว่าวันนั้นมีเวลากี่ปีเจ้าค่ะท่านบอกการนับปีนับเดือนนั้นวันนั้นไม่ถูกแต่กําลังใจของเธอแต่ก <c oughs> ําลังใจของเธอถึงวันนั้นเมื่อไรจะทราบจะทราบเรื่องนี้ แต่ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าความตายยังไม่มีในป่าใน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 ป่าของอะไรอำเภอศร,ระจันท์แต,ตอนนั้นท่านก็นิ่งโู้พูดหรือโู้เขียนนี่ก็นิ่งเหมือนกันนึกในใจว่าข้อความใดที่เราอ่านเนังสือแล้ววันนี้ที่มีความไม่เข้าใจเราขีดข้าไว้ มีพระอ,องค์ใดไหมที่จะสอนเราหรือเทวดาองค์ไหนหรือพระองค์ไหนพนนึกอย่างนี้ท่านก็ยิ้มท่านบอกฉันนี่แหละจะเป็นคนสอนท่านก็แนะนําให้บอกว่าถ้าหากว่าจะสอบตามวิธีกรรมที่ก็สอบต้องตอบอย่างนี้ต้องมีความเข้าใจอย่างนี้แต่ว่าถ้าจยาจริงตามแบบปฏิบัติในพุทธศาสนาจริงต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ที่มันผิดกัน รู้สึกว่ามันผิดกันมากแล้วก็ท่านอธิบายให้ฟังจะมีความเข้าใจทุกข้อหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าหลังต่อจากนี้ไปเธอก็ไปที่เก่าของเธอก็แล้วกันนะฉันจะเข้าจุลามณีเจดีสถานเ <c oughs> พราะพรมมเทว,วดาพระอิเจ้าท่านคอยอยู่ ก็ถามได้ว่าถ้าอย่างนั้นจะเข้าไปได้มัองมั่งได้ไหมอยากจะเจอพรมเจอะเทวดามากๆเจอพระอริยเจ้าก็มีความเคารพในพระอริยเจ้ามากท่านบอกว่าเข้าได้แล้วท่านก็เสด็จเข้าไปอาตมาเองก็เดินเข้าไปก็พอดีสององค์ก็มาพร้อมกันเข้าไปพร้อมกันเข้าไปก็เห็นว่าพระอริยเจ้าดั่งเป็นกลุ่ม ความจริงคำว่าพระอริยะเจ้าจริงๆเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านตายไปแล้วเนี่ยมันเรื่องหนึ่งต่างหากสหรับพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายที่มีความสำคัญที่ท่านเป็นพระก็มีท่านเป็นอุบาศุบาติกาคือผู้หญิงผู้ชายที่ยังไม่ได้บวชก็มีนี่เป็นพระอริยเจ้าท่านนั่งตามลำดับของท่าน ต่างคนต่างสตั้งใจฝันดับรับรถพุทธพจน์เทศนาชะองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้านี่ท่านบออะรท่านบอกฟังอ่านมาถึงตอนนี้แล้วฟังถึงตอนนี้จะรู้สึกว่าคนพูดบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบก็ไหนๆมันก็บ้ามาหลายสิบปีแล้วก็บ้ามันต่อไปหลังจากท่านเส้นเทศเสร็จท่านก็หายไป ู้พูดและผู้เขียนก็หันไปมองพระอริยเจ้าที่สนใจก็คือพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายที่ตายแล้วนิมสการท่านทัางก็ยิ้มท่างก็จับมือจับไม้ท่นทานก็ชี้มือชี Queen, ้ไม้แสดงว่ารู้จักกรรมกรก็เออยอะแยะต่างชาติก่อนๆแต่พระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายนี่ก็หลายพระอรหันต์ก็มีพระโสดาสีทาคานาคาก็มี เคลื่อที่เป็นนาคามีครั้งผู้หญิงผู้ชายก็มีพระโสดาบันก็มีสกิทาคามีก็มีเมื่อเห็นคลาาื่อหทัาเป็นพระอริยเจ้าก็รู้สึกอายท่านว่าท่านนุ่งกางเกงท่านนุ่งผ้าจงกระเบนท่านก็เป็นพระอริยเจ้าได้แต่เรายังไม่ใช่พระอริยเจ้าเราเลวก็ท่านมากที่รู้จักท่านก็มีเยอะ แต่ความจริงพระเจ้าผู้ชายผู้หญิงเนะี่ยมันก็แหมญาโยมเท่าท่านผู้ฟังบางคนก็แต่งตัวรุ่งเริงรุ่งเริง,รงข้าเก่าแล้วเก่าอีกคนแต่งตัวดีๆไม่ค่อยมีมีแต่คนยากจนแสนจนจนน้อยบ้างจนมากบ้างจนจริงๆ <c oughs> ดูเครื่องแต่งตัวแต่ถ้าดูความเป็นทิพย์ของท่านมีความผ่องใสมากไม่ขอดูภาพเดิมท่านนะที่รู้เครื่องแต่งตัว แที่รู้จักกันก็มีที่ไม่รู้จักกันก็มีที่รู้จักกันก็มีหลายคนที่รู้จักกันก็รู้สึกว่าบรรดาประชาชนบางคนดูถูกดูหมิน่นท่านว่าเป็นคนโง่เง่าเต่าตุตนก็รูมความว่าวันนี้เป็นวันสําคัญวันหนึ่งในอดีตคือก่อนเข้าบรรษาที่สองวันนั่งคิดนอนคิดถึงความหลังว่าเดี๋ยเราอยู่ในป่าศิะจันทร์หลังจากนั้นก็กลับ ก็คิดว่าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นแค่พักเดียวพอกลับลงมาปรากฏว่าได้รุนพอดีก็จึงหยิบบาทขึ้นสะพายตั้งใจว่าจะใส่ต้นไม้ต้นไหนเป็นที่เป็นบายเคยแขวนต้นไม้พอสะพายบาทเสร็จพอหันหน้ามาออกจะเดินทางจากกรด ก็ปรากฏว่ามีเทวดากับนางฟ้านากาสเทวดาก็มีลูกก็เทวดาก็มีพมเทวดาก็มีท่านยืนเป็นแถวอยู่ท่านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเดินไกลเจ้าค่ะเพราะเมือ่อคืนไม่ได้หลับตลอดคืนไม่ต้องเดินไกลฉันมาคอยแล้วถ้าก็ใส่บาตรพอใส่บาตรแล้วท่านก็ยกมือสาธุท่านบอกว่าที่ท่านคิดว่าท่านไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แต่ก็จงอย่าลืมว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ก็เลยบอกว่าพระโพธิสัตว์มีบารมีไม่เท่าพระอริยเจ้าท่านท่านมีความบริสุทธิ์แล้วยังประสดาบันท่านตัดสัญญอสามได้และสกิทาคามีก็เช่นเดียวกันพระนาคามีท่านตัดสัญญาน่าได้แต่ว่าพระโพธิสัตว์ตัดอะไรยังไม่ได้แม้แต่นิวรังยังมีเต็มตัวแต่เทวดากับนางฟ้าท่าบอกว่าก็ไม่ใช่ของแปลก ในเมื่อทําบุญได้บุญก็แล้วกันเมื่อท่านพูดเท่านั้นถ้าท่านก็นั่งลงยกมือไหว้แล้วก็หายไปคนนี้ไม่ต้องเดินหายไปเฉยๆเป็นนั้นว่าวันนั้นข้าวเยอะแต่กลับข้าวไม่มีมีแต่ข้าวสีเหลืองเฉยๆถ้าสององค์ก็อีสององค์ก็ยิม้มบอกว่านี้เราสบายนะเราเที่ยวกันแบบนี้เรามีความสดชื่น เมื่อได้ความรู้คิดว่าปีนี้เราต้องสอบต้องทำทโทรได้แน่เพราะว่าเราได้ครูใหญ่สอสอนวิชาทั้งสองประเภททั้งด้านปริยัติและด้านปฏิบัติให้มีความเข้าใจใต่ตำราทั้งสองอย่าง <c oughs> ถ้าเขาสอบด้านปริยัติให้ตอบอย่างนี้ถ้าจะปฏิบัติให้มีความเข้าใจอย่างนี้นี่แหละผู้อ่านและผู้ฟัง เรื่องปฏิยัติกับปฏิบัติเป็นขัดกันตรงนี้แหละเพราะว่าความเข้าใจไม่เสมอกันแต่ปริยัติกับปฏิบัติก็เหมือนกันปฏิบัติถ้าได้ถึงไหนมีความเข้าใจถึงนั้นอย่างคนที่เป็นมัสโสดาบันจะเข้าใจเรื่องราวพระสกิทาคามีทั้ไม่ได้ความเข้าใจยังผิดมากเกือบเต็มร้อยเปอร์เซนตที่ท่านได้พระสกิทาคามีจะเข้าใจเรื่องอนาคามีก็ยังไม่ถึงยังไม่ถูกอีก ถ้าที่ได้นาคา,คามีจะเข้าใจเรื่องอราหันต์ก็ไม่ได้อราหารนันต์ธรรมดา Maybe, จะไปเข้าใจเรื่องอาักาสาวกเรื่องไฟ้เพื่อนไฟยเรื่องขวานนี่ก็ไม่ได้ต้องถึงขั้นจริงๆจึงจะตอบถูกเข้าใจ,จถูก,ถกรู้ถูก <c oughs> เป็นอนุว่ามาฉันข้าวเสร็จก็ปรึกษากันว่าเราทั้งสามคนจะนอนหรือไม่นอนพี่สององก็ตอบว่าเราต้องนอน <c oughs> ร่างกายต้องเป็นร่างกายเมื่อคือนนี้ร่างกายมันนั่งมันนั่งทั้งข้างล่างแล้วก็นั่งทั้งข้างบนไม่มีเวลาพักผ่อนให้ใคลายตัวมันบ้างแต่การนอนของเราก็ต้องนอนอย่างพระตามที่หลวงพ่อปานท่านสอนยังไงยังไงอย่าทิ้งคําสอนรลวบปานเพราะคาสอนว่อปานนี้กับพระที่ท่านสอนเข้าบนนั้นช่างเหมือนกันจริงๆ ไม่มีอะไรแตกต่างกันต่างคนต่างก็เข้ากรดนอนเ <c oughs> <c oughs> วลานอนทำยังไงบรรดาท่านพุทธริษัทก็อนอนธรรมดาธรรมดาไม่จะวิเศษวิโสอะไรที่ฟังอย่างนี้นะที่ฟังอยู่นี่แล้วอ่านอยู่นี่ก็ตามจงอย่าคิดว่าผู้พูดหรือผู้อ่านนี่เป็นผู้วิเศษวิโสอย่างก่อนต้องถามกันก่อนว่านิวรณ์ทั้งห้าประการะตัวไหนแตกขาดบ้าง คำว่านิวนรนแปลว่ากิเลสหยาบที่ทาปัญญาให้ถอยหลังคือเป็นคนไร้ปัญญาก็ต้องขอต่อว่านิวรนทั้งห้าประการครบทวนบริบูรณ์ดีและเร็วความเร็วยังมีอยู่ทั้งห้ายอย่างความรักในระหว่างเพศก็มีความอารมณ์ไม่พอใจก็มีความง่วงเหงาเหลานอนก็มี อารมณ์ฟุ้งซ่านคิดรล้เน่ารูตน่าทางก็มีอาการสงสัยก็มีความเลวทั้งห้าอย่างนี่ยังมีครบจะได้คนฟังและคนอ่านจงอย่าคิดว่าคนพูดและคนเขียนนี่เป็นคนดียังเป็นคนเลวเต็มร้อยเปอร์เซ็นตแต่ว่าเป็นประเภทที่เลวค่อยๆแคะความเลวออกแต่มันก็ไม่ออกในวอนมันเหนียวเหลือเกิน ตอนนี้เ้า่าจะถามว่า,ข,านขนาะที่อยู่ในปา่าถ้านี่วรนโกนใจจะทำยังไงก็ต้องขอตอบสั้นๆว่าในบาลีจะบอกว่ามวยก็ไม้สดที่แช่น้ำยางมันก็สดน้ำมันก็เปียกมันก็ชุ่มทั้งยางยางก็ชุม่มน้ำก็เปียกถ้าไม้สดยกขึ้นมาจากน้ำวางไว้บนตะเหลียงใบว่าวางวาบนคาน น้ำมันจะแห้งจากไม่สดแต่ยางยังมีอยู่ชั้นใดพระที่กําลังทดดองอยู่ในป่าก็เหมือนไม้สดที่ยกขึ้นมาจากน้ําวางไว้บนคานชั้นนั้น <c oughs> <c oughs> ในเมื่อนิวั์มันจะเข้ามากวนใจก็ต้องทราบทันทีว่าเวลานี้เรากําลังหนีความชั่วกำลังแสวงหาความดีถ้าดิวันตัวนี้เข้ามาสิงใจเราพวกนี้เราอดข้าวเสืออาจจะกัดตายก็ได้ งูอาจจะกัดต,ตายก็ได้เช็้โรคตายก็ได้ถ้าวันนี้เทวดานางฟ้าอาจจะไม่เข้ากินก็ได้เราจะยอมแพ้นิวรณ์ไม่ได้ <c oughs> เราจะไม่ชนะนิวรณ์แต่ว่าเราจะยันนิวรณ์ไว้ที่เอาถ้ารมนิวรณ์เกิดขึ้นพับก็มีความรู้สึกตัวก็ตัดทันทีนิวรณ์ตัวต้นตัดด้วยกายกตานสติกบวสุปกรรมฐาน นิวรณ์ตัวที่สองตัดเวทพมีหารสี่หรือก็ศสินสี่ไม่ยากมันคล่องไปแล้วถ้านิวรณ์ตัวที่ห้าเกิดขึ้นก็ไม่ยากขยับใจปั๊บเปิดเลยไปสวรรค์นุ่นสวรรค์คนมากรื่นเริงมากหายว่องไปเองพอนิวรณ์ตัวที่สี่เกิดขึ้นความฟุ้งซ่านนำคัญอันนี้ไม่หนักจับภาพพระพุทธเจ้าท่าที่เคยเห็น เห็นแย้มประอดปับหายพุ่งสั้นทันทีถ้ารมสงสัยเกิดขึ้นมาเมื่อไรจับพระพุทธเจ้าทันทีมองดูว่าเจ้าเห็นหลวงพุทธชื่นใจหมดสงสัยแค่นี้พอนี่เป็นวิธีตัดชือถือว่าเป็นการฝึกขั้นต้นในการที่จะเข้าไปเข้าทุดงในป่าแต่ก็เป็นขั้นอกติเวลานี้ยิงอยู่ที่ป่าที่ไหนล่ะ ศีประจันนะเภอศีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยรแรงวันแรงที่สี่ค่ำเป็นหกวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชาเราก็จะทาพิธีวิสาขบูชาในป่าแล้วจะทําทกันยังไงเดี๋ยวก็ฟังกันหน้าสองหรือว่าท่านนันไลายที่อ่านก็อ่านกันตอนตอนที่ตอนที่สี่ต่อไปอารบันดาท่านนันหลาย มองดูเวลาที่ตั้งไว้แล้วก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุกสวัสิิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาจักพุทธสาวที่กชนผู้ฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี